ผมย้อนกลับไปดูกราฟตัวเองครับ พอผมย้อนกลับไปดูกราฟตัวเองเนี่ย ผมก็วิเคราะห์เลย นะว่าเฮ้ย ตั้งแต่เราเกิดมาเนี่ย ช่วง1ขวบ2ขวบ3ขวบ4ขวบ5ขวบ6ขวบ7ขวบผมจำได้7ขวบ ผมอาจจะตก นะครับตกป่วย นะเดี๋ยวผมเปิดดวงผมให้ดู
และถ้าคลิปนี้คุณรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างดลบันดาลใจให้คุณอยากจะทักหาผมนะครับคอมเมนต์มาที่ด้านล่างหรือว่าจะทักมาที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์หรือข้อความในช่องทางการติดต่อในช่องทางได้ตลอดนะครับ
ในแต่ละช่วงชีวิตนะครับ มันก็จะมี เลขนะครับตั้งแต่เกิดเห็นไหม ตั้งแต่เกิด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อะไรประมาณเนี้ย อันนี้ผมอธิบายคร่าวๆอันนี้ผมดูเมื่อวันที่21ปีอะไรเอ่ย วันอาทิตย์ที่21เดือนผมไม่ได้เขียนไว้ว่าผมดูนะแต่มันก็ดูได้แต่สิ่งที่ผมกำลังจะบอกเนี่ย ก็คือว่ามันก็จะตกตัวเลขนั้นพอดีเลยครับ ในช่วงที่เราป่วยเนี่ยมันก็จะตกเลขที่เราป่วยมันก็ตกช่วงที่เราป่วยไอ้ช่วงที่เรามีความรักมันก็จะตกจังหวะหรือตัวเลขชุดที่เป็นความรักคิดภาพออกไหมช่วง ที่ ผมมีลูกที่แฟนผมท้องที่ลูกผมเกิดมันก็มีความรัก เนี่ยครับช่วงที่พบรักมันก็เจอมีความรักอะไรอย่างเงี้ยไอ้ช่วงที่ดวงตกเราก็ดวงตกไอ้ช่วงที่เข้าไปอยู่ข้างในมันก็ดวงตกจริงๆไอ้ช่วงที่ประสบอุบัติเหตุเนี่ย มันก็อายุเท่านี้จริงๆ อันนี้ก็คือผมจะอธิบาย ให้กับคนที่เปิดหรือว่าถอดรหัสกับผมมาดู เดี๋ยวผมจะเนี่ย มันก็จะมองไม่ค่อยเห็นหรอกอันนี้ก็เป็นตารางผมเองผมก็ไว้ดูผมก็ดูตัวเองด้วยแหละปีนี้ผม40เนี่ยเห็นป่ะ40ผมเจออะไรบ้าง เนี่ยครับแต่ผมก็จะดูแค่นี้แหละถึง96 100ปีพอ นะครับ ส่วนมากคนที่ผมดูอ่ะ ถ้าเกิน60ขึ้นไปจะน้อยมากนะครับ แต่ส่วนมากก็จะเป็นวัยรุ่นวัยกลางคนประมาณ20ถึง40 50เนี่ยเยอะมากนะ เนี่ยครับ มันก็จะทำให้ผมเห็นว่าเฮ้ย มันเชื่อได้เว้ย แปลกไหม ผมก็เลยแบบว่าใช้กราฟชีวิตเนี่ยในการบริหารชีวิตตัวเองมาตลอด แล้วก็ช่วยเหลือคนอื่นด้วยเพราะบางครั้งเนี่ยเราจะไปบอกว่าเฮ้ย เขาเป็นอย่างนู้นเราเป็นอย่างนี้เราตัดใจไม่ได้เราให้กราฟชีวิตเนี่ยเขาตัดสินใจเอง นะครับ
ผมขอขอบคุณที่รับชมวิดีโอจนจบ ผมอาจารย์ Pannawit Bunyakorn นักโหราศาสตร์เชิงจิตวิทยา สวัสดีครับ